สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเมนูแต่ละเมนูในแอป Royal Q กันนะครับว่ามันมีเมนูไหนที่เราสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดเมนูไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับโอเคหน้าแรกนะครับก่อนอื่นเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกแล้วนะครับจะเป็นหน้านี้นะฮะเมนูแรกก่อนเลยก็คือเมนูการผูก เอ พี ไอ นะครับสำหรับใครที่สมัครไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะผูก เอ พี ไอ ได้เลย มีทั้ง เอ พี ไอ ทั้ง Binance แล้วก็หัวปี้นะครับก็สามารถที่จะ ผูกได้ทั้งสองบัญชีเลยเหมือนกันตรงนี้อย่างผมเองก็เลือกเป็น Binance นะครับ โอเคต่อมาครับเมนูต่อไปนะครับเป็นการแจกแจงรายได้นะครับเราก็เข้าไปตรงนี้ครับอ่า รูปนี้นะครับเป็นอันนี้คือเป็นผลกำไร ที่อ่า robot เทรดทำกำไรให้กับเรานะครับในแต่ละวัน อย่างล่าสุดนะครับวันที่เจ็ดที่ผ่านมานี่คือผมก็สามารถทำกำไรประมาณเก้าเหรียญนะครับ จากที่ Master อ่าได้เทรดทำกำไรให้นะผมก็ใช้อ่า Master Bot นั่นเองโอเค เข้าไปดูนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูเมนูข้างในได้เลยเห็นไหมฮะก็จะเห็นว่าการปิดไม้ปิดออเดอร์นะครับ บอทตัวนี้ปิดไม้เนี่ยครับทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในนี้ได้อันนี้คือผมตั้งไว้ที่ไม้ละสิบเหรียญนะครับก็จะปิดก็ประมาณนี้นะฮะก็ปิดมาประมาณนี้โอเค เนี่ยครับเราก็สามารถไปไล่ดูได้เลย หมายเลขคำสั่งซื้อของ Binance ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ปิดกำไรมาที่เท่าไหร่คู่เงินอะไรก็สามารถดูในตรงนี้ได้ด้วย ตัวต่อมาครับ ไปดูเมนูต่อไปกันเลยเมนูต่อไปนะฮะตรงนี้เป็นรายละเอียดในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นครับเป็นในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ที่เราได้มาในแต่ละวันครับเมนูแรกเลยนะฮะจะเขียนคำว่าทั้งหมดนี่คือเป็นรายได้รวมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมมิชชั่นจากการแนะนำตรง หรือว่าจาก Profit Sharing เนี่ยครับก็มีรวมมาทั้งหมดเลยในในข้อแรกนะครับทั้งหมดนี้ตัวต่อไปอันนี้คือจะเป็นคอมมิชชั่นจากการแนะนำตรงนั่นเองอืม โดยสายเลือดนะครับอันนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นอันนี้เป็น Profit Sharing ครับจากสายเลือดนะครับ Profit Sharing สายเลือด ของ วันนี้อย่างวันนี้เพิ่งจะเข้ามาฮะ ก็วันที่เจ็ดนี่ก็คือเข้ามาเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยครับรายละเอียดเลยอ่าว่าเข้ามาจากรหัสไหน Profit Sharing คือการที่ปิดไม้ครับเมื่อมี การปิดไม้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการแบ่ง Profit Sharing แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นค่าเชื้อเพลิงที่ถูกแบ่งอ่าตามลำดับชั้นด้วยเหมือนกันโอเคตัวต่อไปครับ อืมอันนี้เป็น Profit Sharing ของทีมครับ Profit Sharing ของทีมเราก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยเหมือนกัน นี่คือรายละเอียด อ่าแจกแจงในนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในนี้ได้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะฮะ เมนูต่อไปนะครับก็คือปริมาณอ่าอันนี้ก็คือคู่เงิน สังเกตว่ามันจะมีแบบทั่วไปและมืออาชีพนะครับ ถ้าแบบทั่วไปเนี่ยจะมีประมาณห้าสิบเหรียญครับ จะมีเหรียญประมาณห้าสิบเหรียญ แต่ถ้าแบบมืออาชีพเนี่ยก็จะมีเหรียญที่มีความเสี่ยงสูง อ่า จะเป็นเหรียญที่มีความเสี่ยงสูง ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแบบมืออาชีพ คือตอบคำถามเนี่ย เราก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรได้ทุกเหรียญเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเซตกลยุทธ์ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันครับ ที่เราจะเข้าไปดูวิธีการเซตกลยุทธ์ต่างๆ โอเค ต่อไปครับ เมนูต่อไปก็คือไปที่วงกลมนะฮะ เมนูนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดู เกี่ยวกับ Community หรือว่า Master ต่างๆได้ อย่างปัจจุบันนี้ครับ Royal Q เนี่ยก็เปิดมาเกือบ เกือบปีแล้วเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว แล้วก็มีคนทำกำไรกับ Royal Q ไปฮะ สังเกตรูปนี้นะครับ ทำกำไรรวมไปมากกว่า สามสิบ ล้านเหรียญแล้ว ที่สมาชิกทำกำไรไปมากกว่า สิบ ล้านเหรียญแล้ว แล้วก็คลิกเข้าไปที่ กราฟด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้เลย หน้านี้ฮะจะสังเกตว่าเป็นรายการ คนที่ ใช้บอทของ Royal Q แล้วทำกำไรได้สูงสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูตรงนี้ได้ อย่างปัจจุบันนี้มีคนที่ใช้บอทของ Royal Q ทำกำไรได้สูงสุดก็คือ เอ ไอ Bot ปัจจุบันนี้เขาทำไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าเหรียญนะฮะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเขาทำกำไรไปแล้ว หนึ่งแสน กว่าเหรียญ จากนั้นเราก็ไปดูอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ได้ว่าใครทำเปอร์เซ็นต์ได้มากสุดนะครับ คลิกไปที่อัตราผลตอบแทนตรงนี้ครับ เราจะเห็นเลย มีใครที่ทำเปอร์เซ็นต์ได้มากสุดนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงสุด ก็ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบ สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลย อืม แล้วต่อไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการยอดนิยมถัดไป อ่า อันนี้คือเป็นผู้ที่ อ่า เป็น community ที่ คือ master แต่ละคนนะครับ เขาก็จะเหมือนกับมี community ของเขา อ่า ทุกคนก็สามารถที่จะไปเป็นสมาชิกเพื่อไปดู อ่า performance ดูไทม์ไลน์ของเขาได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้ อย่างคนที่มี community เนี่ย มากสุดนะครับ ก็คือ คิว คิว เนี่ยครับ มี แปดหมื่น กว่าคนเลยที่เป็นสมาชิกกับเขานะฮะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ อันหนึ่งในนั้นก็มีผมนั่นเอง โอเคเนี่ยครับ เราก็จะเห็นเลยว่า อ่า คิว คิว ทำกำไรไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีห้องแชทสนทนาตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูห้องแชทสนทนาตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อ่า อันนี้คือแชทสูงสุดไปแล้ว อืม นี่ครับ ก็จะมีหลายคนเลย เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ อ่า Trader บี อาร์ คนนี้ก็น่าสนใจครับ ก็ทำกำไรได้เยอะดีเหมือนกัน คนนี้ อ่า ก็เป็น เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยสนทนากับ master ได้ครับ ตรงนี้ห้องแชท ก็สังเกตว่าจะเป็น อ่า ไทม์ไลน์ มีการอัปเดต การทำกำไร แล้วก็ใครอยากตาม master นะครับ ก็ master แต่ละท่านเนี่ย ก็จะมีตารางบอกเลยว่าถ้าตามเขาเนี่ยครับ ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ไปคลิกตรงนี้นะครับ อย่างอันนี้เป็นของ Trader บี อาร์ ครับ Trader บี อาร์ ก็ทุนเขาเริ่มต้นต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ อ่า เซตไม้ละ สิบห้า เหรียญจำนวน หนึ่ง คู่ อ่าสังเกตและสูงสุดก็คือ สองแสน เหรียญเลยอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ไทม์ไลน์ของแต่ละคนนะฮะเช็คประวัติการทำกำไรหรือว่ารีวิวต่างๆในไทม์ไลน์ของแต่ละคนได้ครับผม โอเคเมนูต่อไปนะครับรายการยอดนิยม อ่าริมขวาสุดนะครับรายการยอดนิยมริมขวาสุดนี้จะเป็น อ่า เป็น master สิบอันดับแรกครับที่มีผู้ตามมากที่สุดใน Royal Q นะฮะอันดับหนึ่งนี่ peak มากเลยครับก็คือกัปตัน คิว คิว มีสมาชิกที่เชื่อมตามพอร์ตกับเขาแล้วเนี่ยคือ สามหมื่นเก้าพัน กว่าคนเกือบ สี่หมื่น คนเลยครับกัปตัน คิว คิว อ่ะลองลงมาก็คือคริปโตบูเนี่ยครับแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปดู master ได้นะว่า master เนี่ยเขาเทรดทำกำไรคู่ไหนบ้างเนี่ยครับหรือว่าวิธีการ sync กลยุทธ์ก็คือการเชื่อมกับ master เราเพียงกดไปที่ master ครับเดี๋ยวผมตัวยกตัวอย่างจะกดไปที่กัปตัน คิว คิว นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็จะเห็นเลยว่าการทำกำไรของเขาปัจจุบันนี้กัปตัน คิว คิว ทำกำไรไปแล้วนะครับคือ สองหมื่นสามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ และอันนี้คือคู่เงินครับที่กัปตัน คิว คิว ทำกำไรไป ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าคู่เงินไหนทำกำไรไปเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสามพัน เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดรวมทั้งสอง Exchange นะครับทั้ง Binance แล้วก็ Huobi ด้วยนะฮะทั้งสองทั้งสอง Exchange เลยโอเคจากนั้นครับถ้าเรายังไม่ได้กด sync หรือว่าเรายังไม่ได้ตามเราสามารถกดตามประสานกลยุทธ์ตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้นะฮะก็จะมี คลิปที่บอกวิธีการเชื่อม master ด้วยเราสามารถไปดูคลิปนั้นได้เลย โอเคตัวต่อไปครับ วงกลมตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเรา คลิก เป็นภาษาไทยถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยเราจะไม่สามารถดู master ได้ทั้งหมดแต่ถ้าเราปรับภาษานะครับตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ อ่าเนี่ยครับเราสามารถดู master ได้ทั้งหมดทั่วโลกเลย แล้วก็ master แต่ละคนเนี่ยเขาทำกำไรไปเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูแต่ละคนได้นะครับโดยการที่ เราเนี่ยครับอย่างผมยกตัวอย่างสักคนนึงอ่ะคนนี้แล้วกัน อ่าเซฟเทรดเดอร์นะครับผมก็กดดูครับ สังเกตว่าเนี่ยครับผมจะเข้าไปดูเขาว่าเขาเนี่ยมีการเซต ให้เราตามได้ยังไงบ้างเนี่ยครับ สังเกตว่าผมจะไม่สามารถกดรูปได้ครับผมต้องไปกดเป็นสมาชิกกับเขาก่อนอ่าสมัครสมาชิกฟรีครับเห็นไหมฮะ จากนั้นเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปกดดูรูปเขาได้แล้ว อ่าดูไทม์ไลน์ของเขาได้แล้วประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปครับ เมนูต่อไปนะเมนูข่าว อ่าอันนี้คือผมนี่ได้ไปติดตามอยู่ในแชทของเทรดเดอร์หลายท่านครับก็ สามารถที่จะ มีข้อความมีการแจ้งเตือนอะไรมีการพูดคุยอะไรก็จะมีการ ส่งมาแชทบอกมาเห็นไหมฮะเยอะแยะมากมายเลยนี่คือการทำกำไรการพูดคุยกันในห้องแชท ของ community ของ master แต่ละคนนั่นเองโอเค ต่อไปครับเห็นข้อความคำสั่งซื้อไหมครับตรงนี้ ข้อความคำสั่งซื้อตรงนี้คือ ออเดอร์ครับที่มีการสั่งซื้อจะมีไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือจะเป็นขายครับ คำสั่งซื้อหรือคำสั่งขายเนี่ยครับจะมีการส่งข้อความ ทุกออเดอร์มาหาเราตลอดเลยครับตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ด้วย โอเค ต่อไปครับเมนูของฉัน หลายคนที่ใครที่ยังไม่ได้เป็น ฉบับมืออาชีพนะครับก็ไป ติ๊กเพื่อทำให้ตัวเองเป็นฉบับมืออาชีพนะครับตรงนี้ ตอบคำถามสามข้อครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดเหรียญทำกำไรในเหรียญต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองต่อไปครับเมนูต่อไปเลยก็คือเมนู สินทรัพย์ครับตรงนี้ในส่วนของค่าแก๊สค่าเชื้อเพลิงนะครับในการที่เราเนี่ยต้องเติมให้กับตัวบอทเนี่ยได้ทำงานครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปเมนูสินทรัพย์ตรงนี้แล้วก็ไปที่เติมเงินตรงนี้ครับ ของตัว Royal Q นะครับจะใช้ ยู เอส ดี ที อ่าเชนของ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับของ Tron นั่นเองเครือข่ายของ Tron นั่นเองครับตรงนี้ใช้ ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะฮะเราก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ เลขที่อยู่ของเราแล้วก็ไปวางใน Binance เพื่อโอนเหรียญเข้ามาใน Royal Q ได้โดยเป็น ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ครับผม โอเคต่อไปครับววิธีการสั่งถอนเหมือนกันครับ สั่งถอนเราก็ต้องเอากระเป๋า ที อาร์ ซี ยี่สิบ เข้ามาแล้วก็ เลือกจำนวน ในการถอนถอนได้ตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่สอง ยู เอส ดี ที นะครับการถอนต่อไปครับการโอนฟังก์ชันนี้การโอนเนี่ยครับเราสามารถโอนหาใน กระเป๋าที่เป็นเครือของ Royal Q ได้โดยที่ไม่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมสองเหรียญแต่ถ้าว่าเป็นกระเป๋านอกครับต้องเสียค่าธรรมเนียมสองเหรียญนั่นเองโอเค ต่อมาครับเราจะเห็นไหมฮะว่า ประวัติอ่ามีบันทึกด้วยบันทึกต่างๆเนี่ยครับอันนี้จะเห็นว่าการหาปริมาณของทีมอันนี้คือ profit sharing ของทีมครับ profit sharing ของทีมอ่าก็จะมีการแบ่งเข้ามาให้เราด้วยเหมือนกัน อ่าแล้วตัวต่อมาครับสังเกตว่าสีแดงๆครับอ่าสีแดงๆนี่คือค่าเชื้อเพลิงที่ master ปิดไม้อ่าที่ตัวบอทนะครับปิดไม้แล้วเราก็แบ่ง profit sharing ไว้ให้กับตัวบอทเนี่ยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าธรรมเนียมกลยุทธ์ตรงนี้ครับ หนึ่งอันนี้คือค่าธรรมเนียมกลยุทธ์ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นในส่วนของ master ส่วนค่าน้ำมันหรือว่าค่าเชื้อเพลิงตรงนี้จะเป็นในส่วนของบอทนั่นเอง อ่าแบ่งตัวอ่า profit sharing ของระบบ Royal Q นั่นเองครับผม โอเคสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ปริมาณการอ่าของทีมนะครับอันนี้คือได้ profit sharing จากทีมนั่นเอง เต็มเลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีการเปิดการใช้งานอ่าก็จะเป็นในส่วนของ commission ด้วยโอเค รวมทั้งหมดในนี้เลยนะครับ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ การผูก เอ พี ไอ เราสามารถที่จะเข้ามาตรงฟังก์ชันนี้ได้คำว่าของฉันนะครับ แล้วก็ Team ฟังก์ชันต่อไปนะครับ Team อันนี้ก็คือสมาชิกของเรานั่นเองครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูในนี้ได้นะครับสมาชิกของเรานั่นเอง โอเค แล้วก็ หน้าต่อไปนะครับคือรายละเอียด เหมือนกันกับหน้าแรกเลยครับเหมือนกันกับหน้าแรกเลยคือเราสามารถที่จะเข้าไปดูรายได้ของเราในแต่ละวันได้แล้วก็ ค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันหรือว่า ค่าในส่วนของ Profit Sharing อ่าในแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แนะนำตรงหรือว่าจากทีมนั่นเองโอเค จากนั้นครับ ถ้าเราผันตัวเองครับขึ้นไปเป็น master นะครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางด้วยเหมือนกัน อ่าตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางด้วย แล้วก็หน้าต่อไปถ้าวันนี้เราอยากจะรู้ว่าเราอ่ะกำลังตามใครอยู่นะครับก็ไปที่กลยุทธ์การประสานของฉันครับ อย่างผมเองนะครับผมก็เลือก sync กับ เอ ไอ bot อยู่นะครับ sync กับ เอ ไอ bot อยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะมายกเลิกหน้านี้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะหรือว่าเข้าไปดูได้ว่าวันนี้เรา sync กับใครอยู่นั่นเอง โอเคจากนั้นครับตัวต่อไปก็เป็นเมนูแบ่งปันครับอันนี้ก็คือการที่เราเชิญเพื่อนนั่นเองครับส่งลิงก์ Affiliate แนะนำเพื่อนนั่นเองฮะเพื่อนก็สามารถที่จะ สมัครผ่านลิงก์ของเราได้นะครับ แล้วก็เมนูต่อไปนะครับข้อเสนอแนะ Royal Q อย่างวันนี้ครับถ้าวันนี้เราติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่ข้อเสนอแนะ อ่าแล้วก็ สอบถามได้เหมือนกันหรือว่าเราอยากจะเรียนรู้วิธีการใช้แพลตฟอร์มนะครับตรงนี้ก็มีวิคู่มือการเรียนรู้ด้วยนะครับการเริ่มต้นด้วยเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ เขาก็มีคู่มือบอกต่างๆเลย โอเค ตัวต่อไปครับเมนูต่อไปก็เป็น ในส่วนของ ศูนย์ความปลอดภัยตรงนี้เราสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนรหัสได้ครับแล้วก็ไม่ว่าแก้ไขอีเมลนั่นเอง โอเคหรือว่ารหัสการทำธุรกรรม หรือการถอนนะครับ ตัวต่อไปนะครับการตั้งค่าระบบ การตั้งค่าระบบตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยก็ได้หรือว่าเป็นภาษา อื่นก็ได้นะครับ การที่เราต้องการเปลี่ยนภาษานะครับไปที่เมนูด้านล่างสุดนะครับจะเป็นคำว่าการตั้งค่าระบบเนี่ยครับ เราสามารถไปเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้หรือว่าจะปรับคู่เงิน จากที่มันเป็น ยู เอส ดี ที ปรับให้มันเป็นไทยบาทก็ได้หรือว่าสกุลเงินของประเทศไหนเราก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน โอเคหรือว่าออกจากระบบก็มาที่กดในฟังฟังก์ชันของการตั้งค่าได้ โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานของ Royal Q ครับผม